Dah kok orang mari di Kuching lepas ni. Ah, lepas tu kamak kau tak gatal nak suruh mari atas sini dah gatal dah tak apa. เราก็ช่วยได้เราก็อยากจะช่วย ถึงแม้ว่าเราไม่ถือว่าการเสียเวลาของเราการไม่มีเงินเดือนของเราเราไม่เคยถือเลย สิ่งที่เราจะอยากทำก็อยากจะช่วยอย่างเดียวอะไรแบบนี้
ชีวิตก็อันนั้นเหมือนกับอะไรบนละครบทหนึ่ง โอ้โห
เรื่องราวของการสูญเสียรายวันเนี่ยออกมาทางสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ว่าในกลุ่มที่สองเนี่ย คนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคนเหล่านี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือดีสลาตันณแดนใต้ ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ วันนี้เรากลับมายังพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเสียงของความหวัง เสียงของผู้หญิงที่ชายแดนใต้ กับความสูญเสีย ความเจ็บปวด แรงบันดาลใจ และความหวัง หลังจากผ่านความเลวร้ายจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ตัวก้าเองกระทบในเหตุการณ์ตากใบนี้ลูกเป็นจำเลย แล้วก็หลังจากนั้นสามีก็ถูกยิงเสียชีวิต สลามอะลัยกุม <laughs> ทำให้เรามีแรงบันดาลใจเราก็ไม่คิดถึงการเสียชีวิตเราไม่คิดเราคิดว่าเออถึงเวลาของเขาเขาก็เสียไปใช่ไหม Gimana? <laughs> Ah, puak tu nak mari ajak nak buat hari puak tu abotot tik lah hari ni puak yo. Pukul malai yo rayak tu tak boleh mari. พยายามสร้างความ ให้แรงบันดาลใจกับเราว่าเออถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งกะนะไม่ได้เข้ามาดูแลชาวบ้านที่แบบว่าเขาไม่รู้จักใครอะไรแบบนี้เราก็คิดว่าไม่มีแล้วแต่จริงๆมันมีแต่ความคิดของเราใช่ไหม เราก็แบบว่ายังไงอัลเลาะห์ให้กับเราแล้วเราก็ต้องต้องช่วยกัน เราก็อยากจะให้สร้างความเข้าใจให้เกิดสันติภาพ เกิดขึ้นในสามจังหวัดบ้าง เพราะว่าสิบปีเราทนไม่ไหวแล้ว คนถูกจับคนเสียชีวิตถูกยิงเยอะมาก
แยนะสแลแมผู้ที่ลูกชายของเธอนั้นตกเป็นหนึ่งในจำเลย ห้าสิบแปด คนในคดีตากใบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สามีของเธอได้ถูกยิงเสียชีวิต เธอต้องลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสามีและลูกของเธอ จากผู้หญิงที่สูญเสียนะครับ วันนี้เธอกลายเป็นนักปกป้องสิทธิมนุษยชน กลายเป็นผู้ประสานงานในคดีตากใบ และก็เป็นแกนนำผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ และก็เป็นแกนกลางระหว่างภาครัฐ และผู้ที่เรียกร้องความยุติธรรมในพื้นที่ จนเธอได้กลายเป็นผู้ที่รับรางวัลสิทธิมนุษยชนหลายสถาบันด้วยกันนะครับ แยนะสแลแมเสียงของความหวัง ความเป็นธรรมต้องสู้ถึงจะได้มา
เราก็อยากจะให้สร้างความเข้าใจให้เกิดสันติภาพ เกิดขึ้นในสามจังหวัดบ้าง เพราะว่าสิบปีเราทนไม่ไหวแล้ว คนถูกจับคนเสียชีวิตถูกยิงเยอะมาก
แยนะสแลแม หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีหัวใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกับการปกป้องสิทธิมนุษยชน ผู้หญิงที่มีความรู้เพียงจบชั้นประถมสี่ แต่สามารถก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด จนกลายเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จนได้รับรางวัล ผู้หญิงปกป้องสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เราก็แบบว่ายังไงอัลเลาะห์ให้กับเราแล้ว เราก็ต้องต้องช่วยกัน เพื่อเรา ไม่ไม่ใช่ว่าเราช่วยกัน อยากจะเอาชื่อเสียง อยากจะเอาอะไรไม่ใช่ เราก็อยากจะให้สร้างความเข้าใจให้เกิดสันติภาพ เกิดขึ้นในสามจังหวัดบ้าง เพราะว่าสิบปีเราทนไม่ไหวแล้ว คนถูกจับคนเสียชีวิตถูกยิงเยอะมาก
จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่ตากใบ ลูกชายแยนะสแลแมเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกควบคุมตัวไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและเป็นหนึ่งของชาวตากใบจำนวน ห้าสิบแปด คนซึ่งถูกทางการดำเนินคดีในข้อหาเป็นแกนนำและมีส่วนร่วมวางแผนเพื่อก่อความวุ่นวายและมีอาวุธในครอบครอง
ตัวก้าเองกระทบในเหตุการณ์ตากใบนี้ลูกเป็นจำเลย แล้วก็เราก็ พอเราก็ ทำเรื่องของลูกไปเราก็ พอรู้จักกับชาวบ้านหลายๆคนก็ชาวบ้านก็ ก็ มาอาศัยเรา
หลังจากเหตุการณ์ตากใบ แยนะสแลแมต้องหยุดงานเย็บผ้าเพื่อติดตามคดีของลูกชายและญาติญาติ รวมทั้งหาหนทางประกันตัวลูกชายออกมาให้ได้ซึ่งต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากถึง สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคน ตัวเองไม่มีเงินทนายแนะนำให้ไปเอาโฉนดที่ดินของญาติญาติหลายคนมารวมกัน ตีเป็นเงินได้ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทแล้วใช้ประกันตัวลูกและญาติญาติในชุมชนออกมาได้รวมหกคนต่อมาคนอื่นๆก็ได้ทำตามในที่สุดก็สามารถประกันตัวออกมาได้ทั้ง ห้าสิบแปด คน
ก็ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราทำไม่ไม่ไม่ได้แต่อยู่ๆเราก็พยายามเพราะว่าเรารู้ว่าเออชาวบ้านที่นี่เขาต้องการต้องการแบบว่าคนที่ช่วยเหลือใช่ไหมเราก็รู้เราก็พยายามพยายามสร้างให้เครือข่ายผู้หญิงเราเข้ามาเข้ามาในในพื้นที่นี้ให้ได้ถึงแม้ว่าเราไม่เคยรู้จักแต่พอมาอยู่แบบนี้สี่ห้าปีเรารู้สึกว่าทางนี้เป็นพี่น้องเราหมดเลย Kak anak ni. Oh, eh Kak nak mari, Kak nak mari kucing lepas. Lepas tu nak tanya bemak ada dak budak-budak
ช่วงที่ ต่อสู้คดี
hok hok ayah yo kena bedil tu lah.
แยนะ สแลแมต้องทำหน้าที่
Ah,
ประสานงานระหว่างทนายความ
sebab ya tun hok bakok tu ya ada.
จากสภาทนายความที่มาจากกรุงเทพ กับจำเลยในคดีตากใบ
Kalau asal ada, bemak mari ambil pai semak Kak nak nak mari untuk kotik lah.
โดยไม่ต้องเสียค่า ทนาย แยนะสแลแมต้องทำหน้าที่ประสานงานระหว่างทนายกับผู้ต้องหาและญาติของผู้ต้องหาเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลในบางครั้งแยนะสแลแมยังทำหน้าที่ล่ามในห้องพิจารณาคดี
เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหามีเรื่องอะไรเราก็โทรหาเขาแล้วเขามีปัญหาอะไร สมมติว่าเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้เขาก็โทรหาเราเราสามารถพยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วย ก็บอกว่าเออมากับเก้าอี้เขาทำ
ก่อนการถอนฟ้องคดีตากใบ นอกจากแยนะได้ทำงานร่วมกับทนายความจากสภาทนายความแล้ว แยนะยังได้ประสานงานและร่วมทำงานกับทั้งเครือข่ายในพื้นที่ องค์กรเอกชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐ อาทิ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย กลุ่มผู้หญิงที่ทำงานเยียวยา และฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวมทั้งได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านเวทีต่างๆ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แยนะสแลแมได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้หญิงที่ทำงานเยียวยาและปกป้องสิทธิของผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งต่อมากลุ่มนี้ก็ได้พัฒนามาเป็นเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้
ไม่ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าขนาดถึงขนาดนี้ใช่ไหมแต่พอเรารู้จักหลายๆคนและถูกองค์กรเขาก็พยายามเขารู้จักกับเราบางทีเขาโทรมาจากกรุงเทพว่าเออนี่กะยนะหรือเปล่าอะไรแบบนี้เขาถามว่ากะยนะทำงานแบบนี้กะยนะรู้จักผู้ได้รับผลกระทบเยอะไหมอะไรแบบนี้ บางทีเรา แม่กับคนที่ดูแลของ อ่าเรื่องเงินของมูลนิธิเนี่ยเขาไม่รู้ไม่เคยรู้จัก
คนที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนเนี่ยหัวหน้าครอบครัวแล้วกันหัวหน้าครอบครัว ซึ่ง ก็แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นผู้ชาย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอผ่านไปอีกสามปี ก็ผู้ชายจะลดลงไป ก็พูดง่ายๆว่าขณะนี้
หลังจากแยนะสแลแมเข้าร่วมทำงานกับเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้
ช้างเท้าหน้า เริ่มเดินแซง เท้า เท้าหลัง แซง เท้าหน้า
นอกจากแยนะสแลแมจะทำหน้าที่ประสานงานและช่วยเหลือผู้ต้องหาคดีความมั่นคงจากการสลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบแล้ว แยนะยังได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและกลุ่มผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย ซึ่งต่อมาได้มีการฟ้องร้องทางแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายจากเจ้าหน้าที่จากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
แต่ทีนี้ไม่มีไม่มีใครดูแลเลย พอกะนะรู้ว่าเออในหมู่บ้านนี้มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเราก็รวบรวมทีมอาจารย์สุรยาพี่คุ้งอะไรแล้วว่าเออวันหนึ่งเราต้องลงพื้นที่
ความเป็นธรรมต้องต่อสู้ถึงจะได้มา และแล้วสิ่งที่แยนะสแลแมร้องขอมาตลอดกว่าสองปีก็เป็นจริง วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แยนะพร้อมลูกชายและผู้ที่ติดคดีทุกคนเดินทางไปที่ศาลนราธิวาสเพื่อรับฟังข่าวดีจากศาล เมื่ออัยการสั่งถอนฟ้องคดีตากใบ ทุกคนดีใจเป็นอย่างยิ่งกับความยุติธรรมที่ได้รับมา แต่แยนะกลับไปใช้ชีวิตทำมาหากินเป็นปกติได้ไม่ถึงปี วันที่ สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ก็เกิดเหตุการณ์ร้ายกับครอบครัวของแยนะสแลแมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสามีของเธอถูกลอบยิงเสียชีวิตที่ปากซอยทางเข้าบ้าน
สามีก็ถูกยิงเสียชีวิต ก็สาเหตุมาจากที่เราเข้ามาในในอยู่ใน เหตุการณ์ เหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์อิสลามบุรพา ทำมาทำทำให้สามีเราก็โดนยิง
หลังจากที่สามีเสียชีวิตได้ สี่สิบ วัน มีภรรยาชาวบ้านกว่า สี่สิบ คนที่สามีถูกจับที่บ้านกูตง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส มาร้องเรียนให้แยนะสแลแมช่วยประสานกับองค์กรที่ทำงานด้านสิทธิ ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ได้ปล่อยตัวคนเหล่านี้ทั้งหมด นี่คืองานแรกที่แยนะช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบหลังสามีเสียชีวิต
ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ เราก็ไม่คิดถึงการเสียชีวิต เราไม่คิด เราคิดว่าเออถึงเวลาของเขา เขาก็เสียไปใช่ไหม แต่การทำงานของเราเราก็พยายาม พยายามสร้างความ ให้แรงบันดาลใจกับเราว่าเออถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งกะนะไม่ได้เข้ามาดูแลชาวบ้านที่แบบว่าเขาไม่รู้จักใครอะไรแบบนี้ เราก็คิดว่าไม่มีแล้ว แต่จริงๆมันมีแต่ความคิดของเราใช่ไหม Tapi fok ni ni ya tu kita sama.
Pergi hari ni lah ni.
Oh nak gitu katik. So fok ya nak situ ya. Oh, ke kedah.
Oh, duduklah dengan ayah.
<laughs> Tak ada gua dah. Tak apa dah dah. Uh, ni คนหนึ่ง ที่พร้อมกับที่เขาจุฟ้องตั้งแต่แรกกับนะ <laughs> Lepas tu sehat balik dah.
หลังจาก นั้นแยนะสแลแมก็ยังคงช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทั้งคนในพื้นที่ที่รู้จักและคนนอกพื้นที่ที่ไม่เคยรู้จักกัน
Pergi mana ni?
รวมทั้งยังทำหน้าที่เป็นคนกลางช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยในเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์
เรารู้สึกว่าตอนนี้ในหมู่บ้านนี้เป็นพี่น้องของเราหมดเลย เพราะว่า ความเชื่อของเขาเขาแบบ อ่าเขาบอกว่าเออเขาไว้ใจเราได้ เขามีปัญหาอะไร สมมติว่าเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้เขาก็โทรหาเรา เราสามารถพยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วย
นอกจากนี้แยนะสแลแมยังได้ร่วมจัดรายการวิทยุและออกรายการโทรทัศน์เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ เพื่อให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบและเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของตนเองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคนก้าวข้ามความปวดร้าวและลุกขึ้นเดินต่อไป
Assalamualaikum. <laughs> Oh, pak ni yang mari pagi.
Tengah lipat kan. Lima tak ada sudah.
Oh, tak apa.
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แยนะสแลแมได้รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการเยียวยาอย่างเป็นทางการ
Oh.
เพื่อดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตากใบ และผู้ได้รับผลกระทบที่เจ้าหน้าที่รัฐละเมิดสิทธิ์ เช่นเหตุการณ์ปรือเซะสบ้าย้อย แยนะสแลแมกล่าวเสมอว่าการต่อสู้ที่ผ่านมานั้น ไม่ใช่ว่าเพื่อเอาชนะ แต่เราต่อสู้เพื่ออยากเห็นความเป็นธรรม และอยากให้ผู้คนมีความสุขช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่อยากให้เกิดความหวาดระแวงระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ ขอให้หันหน้ามาคุยกันเพื่อสันติภาพและความสงบสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องเล่าของผู้หญิงเพื่อกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้จากหนังสือเสียงของความหวังเรายังมีเรื่องราวนี้ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดในภาคใต้ที่มีพี่น้องมุสลิมอาศัยอยู่บรรยากาศก็จะไม่แตกต่างกันมากนักผู้คนต่างก็ยินดีกับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐเดือนแห่งการขัดเกลาจิตวิญญาณเดือนแห่งการขออภัยโทษในความผิดที่ได้ทำมาแต่สำหรับสายตาของคนภายนอกนั้นอาจจะมองว่าเงียบเหงาไปหน่อยแต่สำหรับพี่น้องมุสลิมแล้วก็นี่คือเดือนแห่งบุญครับ แต่สำหรับสีสันของเดือนรอมฎอนนั้นนั่นก็คืออาหารสำหรับละศีลอดนะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งเมืองพระในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่มีถนนรอมฎอน ช่วงท้ายรายการในวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศถนนรอมฎอนสีสันมุสลิมในเมืองพระแห่งนี้
ถนนพเนียดในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงเดือนรอมฎอนจะกลายเป็นตลาดจำหน่ายอาหารคาวหวานสำหรับละศีลอดจนกลายเป็นตลาดรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมนครศรีธรรมราช
ว่าเมืองนครนี่คือเมืองพระ คำว่าพระนี่ไม่ใช่ว่าพระเดินเหลืองอารามไปทั้งเมืองไม่ใช่ไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้าแต่เมืองแห่งพระศาสนา พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ขงจื้อจะอยู่ในเส้นทางสายนี้หมดเลยทีนี้ตรงนี้นะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยประชาชนที่นี่นะครับ ก็ ถูกเกณฑ์มาจากมาเลเซีย เมื่อเจ้าพระยานครไปรบมาเลเซียก็เกณฑ์คนมาเลเซียมาอยู่ที่นี่ ทีนี้ในอดีตนะครับ ชุมชนทั้งหมดนี้เขาเรียกว่ากำปงมาลายู คำว่ากำปงนี่คือหมู่บ้าน มาลายูคือพวกมาลายูเข้ามาอยู่ที่นี่ เมื่อมีเข้ามาอยู่เยอะๆวัฒนธรรมก็กลมกลืนกันไปหมดเลย ก็เลยเรียกว่าสี่แยกตลาดแขก และชุมชนตรงนี้นะครับ จะมีคนมุสลิมอาศัยอยู่มากกว่าจุดอื่นๆของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ถนนนี้ชื่อถนนพะเนียด ต่อมา เปลี่ยนเป็นถนนรอมฎอนเฉพาะเดือนนี้
ตลาดรอมฎอนแห่งนี้จะมีทั้งอาหารคาวหวานตั้งเรียงรายตลอดสองข้างทาง โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้านมาลายู อย่างข้าวยำโบราณที่คลุกเคล้าเครื่องปรุงพร้อมรับประทาน ยำชีพราหมณ์ที่มีส่วนผสมของหอยแครง ผักพรามเติมรสด้วยมะพร้าวคั่ว ซึ่งก็จะหาทานได้ในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้น
ก็เอกลักษณ์ก็คือหนึ่งอาหาร สองคือการแต่งกาย สมัยกุ้ม สีไรอ่า อันนี้นะครับ อาหารนี่จะขายที่นี่เหมือนกันเดือนนี้ อันนี้เรียกว่าช่อระดา นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ก็ ก็ตีนวัวนี่แหละนะเขาเอาไปย่าง เอาไปย่างไฟแล้วก็เอามา มาแกะออกหมดอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าช่อระดา ซึ่งเป็นซุป ก็ที่ขายเฉพาะที่นี่
เป็นถนนสายหลักที่จัด ให้มีอาหารจำหน่ายในช่วงเดือนรอมฎอน เป็นถนนเดียวเท่านั้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช อันอื่นเขาก็จะขายตามตลาดตาม ร้านค้าปกติ แต่อันนี้ เป็นการรวมคนทั้งหลาย รวมแม่ค้าทั้งหลาย คนโน้นขายนั้นคนนี้ขายนี้ แล้วสินค้าที่ดูนี่ดูเนี่ย สะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นข้าวยำนะครับ ข้าวยำหรือเขาเรียกว่าข้าวสมุนไพร ซึ่งอันที่เป็นใบเนี่ยเป็นใบขมิ้น แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับ ก็ขายเฉพาะเดือนนี้ แล้วก็ของมุสลิมเนี่ยนะครับ รสชาติของมุสลิมจะอร่อยกว่าของคนพุทธ เพราะต้นตำรับของมุสลิม
ถนนรอมฎอนสายนี้เกิดจากความร่วมมือของคณะกรรมการอิสลามและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ เพื่อสนับสนุนให้ถนนพะเนียดเป็นถนนสายรอมฎอนของเมืองนครศรีธรรมราช
พอพอเลยรอมฎอนเสร็จไปแล้ว ชื่อถนนรอมฎอนนี้ก็จะหายไปด้วยจะหายไปด้วยกลับมาเป็นถนนพะเนียดตามเดิมทีพอปีหน้าปีหน้าก็จะเป็นถนนรอมฎอนอีก
ขณะนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนมุสลิมเท่านั้นที่มาซื้ออาหารที่นี่ แต่คนต่างศาสนิกก็ยังมาซื้ออาหารที่นี่
อันนี้เรียกว่า ขนม ตะปงจีนอ ตะปงนะครับเป็นภาษามาเล แปลว่าแปะอ่าแปลว่าแป้ง จีนอนี่คือคือแปลว่าจีนจีนคือมันขาวไง ขนม ตะปงจีนออันนี้นะครับซึ่งเขาใส่หน้ากะทิข้างในนี้จะขาวนะครับอันนี้ทานอร่อยมากแล้วก็ขายแต่เฉพาะเดือนนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหมตะปงแปลว่าแป้งจีนอแปลว่าสีขาวแป้งสีขาวอันนี้ตะปงจีนอแล้วก็อันนี้เรียกว่า ตะปงบุหงา ตะปงนี่คือแป้งเหมือนกันแล้วก็บุหงานี่แปลว่าดอกไม้นะครับเมื่อเขาทำเป็นดอกไม้เป็นรูปดอกไม้ขึ้นมาเอาแป้งมาปั้นเหมือนดอกไม้แล้วก็ไปชุบใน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 ไข่มันก็จะเป็นเป็นฝอยเป็นเกสรอันนี้ตะปงบุหงาแล้วก็อีกชุดหนึ่งอันนี้เรียกว่า ตะปงคือเซ ตะปงนี่คือแป้งเหมือนกันคือเซนี่คือโม่หรือหมุน คือโม่หรือหมุนเพราะฉะนั้นอันนี้จะทำด้วยข้าวซึ่งเขาจะต้องคั่วคั่วเสร็จแล้วก็ใส่ใส่ครกบดและโม่แล้วก็ใส่กับ พระพระคั่วอีกทีหนึ่งแล้วใส่น้ำตาลอันนี้เป็นขนมมาเลเซียทั้งหมดนะครับนี่เป็นมรดกตกทอดวิถีการกินของเขานี่
เดือนรอมฎอน เดือนแห่งการน้อมนำใจให้เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นโดยการถือศีลอดสำรวมกาย วาจา ใจใช้เวลาศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน ก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า การเลือกหาอาหารคาวหวานก็ถือเป็นสีสันหนึ่งของเดือนรอมฎอน ที่คนในครอบครัวได้ร่วมกันจับจ่ายซื้อหาอาหารเพื่อนำมาแบ่งปันกันในช่วงของการละศีลอด
ทั้งหมดนี้ก็คือดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดต้องการเสนอแนะหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเรามาได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ